สวัสดีครับชาวเกมเมอร์นะครับก็ผมนะครับเรียวคุงครับจากช่องนัมเบอร์แล้วก็แล้วนะครับและอยู่ในเกม Assassin's Creed สี่ Black Flag นะครับใน part ยี่สิบแปด นะครับตอนนี้เมืองเมืองนี้นะครับ alert แล้วนะเห็นไหมฮะ คือถ้าเห็นเราเนี่ยคือมันจับแน่ๆนะฮะดูดิฮะแดงแถบแบบนี้ แล้ว quest อยู่ตรงนี้นี่มีช่วยคน ผมช่วยคนดีกว่า โอ้โหกำลังมันเลยเนี่ย หาที่หาที่โดดหาที่โดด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 
¿Otra vez el maldito gallego? No, parece que fue un francés. No mencionó su nombre. Le suele gustar la comida. ¡Eh, tú, detente!
I may pay rough round the rim, but I've no rum jack that I do swear. Got a shot here!
อย่า สลับกับแก๊งกูอย่าอย่าทำอย่าทำเรียบร้อย
Pulled me from the deep there, Captain. Jack thanks you hearty.
บริษัทฮาร์ดี้ คือมันแสบดาบมาก ตัวทำ quest อยู่ตรงนี้ ตอนนี้มาเลยถ้าเราจะขึ้นไปทำ quest ธรรมดาข้างล่างไม่ได้ วิ่งไปโดนไล่ตีแน่ๆ โอ้ โห สวัสดีจ้า
Ah, Captain Kenway. I'm assuming this is the friendliest face you've seen since dropping anchor?
Is Havana under curfew on my account?
Mm, aye. Torres seems to think someone's coming after him.
He's not wrong.
A monkey-looking thing? Is that what I think it is?
Aye. Watch. Through the blood of the governor, we can see through his eyes.
That's... that's by the church.
Keep this safe. Just in case.
I'll be at the bureau.
กูชก
Hmm. Good luck.
แม่ถึงขั้นก่อนเลยเชียวเชียว โอ้แล้วกูจะวิ่งมันนี้ทำไมเนี่ยโอ้ที่ก็อยู่ข้างบนนั้นดีอยู่แล้ว ว่าไม่ได้แล้วด้วยเย็ดเหตุ เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา จะลงทำไมล่ะอย่าลงดิเบอร์ ต้องเป็นทาซานไหมนี่ เราวิ่งเข้าเราวิ่งไปข้าง เพื่อเก็บไปตัวนี้ก่อน เราเราเรา ว่า เอานี่อะไรนะ แล้วมาไงเนี่ย โดดปุ๊บลงปุ๊บ บนตีนไหนอะ เห็นกูนะใช่ไหมไหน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  ชื่อเขาให้เรียบร้อย ปัญหาคือจะบุกเข้าไปยังไงดีมันปัญหานี้ ว่ายว่ายว่ายเห็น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 
¿Qué haces en los arbustos? ¡Sal!
ไม่ต้องมาทำตู้กูเลยนะ นอนไปไป อืม พยายามเดินผมพยายามเดินแล้วอ้อม หาตัวคนเขาก็ต้องเอาออมนิดนึง ขึ้นขึ้นไปดูขึ้นไปดู อุ้ยอุ้ยอุ้ย ดีซ่อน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 
Tenemos un asunto pendiente con el tiburón en el castillo. El señor Torres querrá hablar con nosotros personalmente. El propio Torres. No te alteres, amigo. Esto no es una reunión de sociedad. Seguidnos.
Señor, disculpe, pero ¿por qué tenemos que entrar ahí? Ya han enviado a la mayoría de la flota.
¿Estás cuestionando una orden directa, soldado? Bien.
มองมองเอามองเข้าไปอ่ะมอง เห็นกูก็บอกด้วยนะ แหม่ จะจะจะทำไมนักหนา แวบ
La ciudad entera en alerta por esos asesinos.
Calla. Un rumor acaba con la confianza más rápido que una bala. Ni menciones a los asesinos.
He oído historias sobre ellos. Espero que te equivoques.
Ahí, vosotros dos. Cerrad esas bocas antes de que os las tenga que cerrar yo.
Señor, sí, señor.
เขาโดดไปแทงได้ไหมเนี่ยอยากโดดไปแทงมากเลย อืม
Gracias, señor.
มันแทงอะไรกันวะเนี่ยแทง ตัวสลัดเหรอ
¡Cállate! Bien, continuemos. Vosotros, seguidnos. Y esta vez no vayáis a meter la pata.
หลับไปเลยไป ทำอะไรมากกว่านี้สิเว้ยเฮ้ย
¡Abrid paso!
เดี๋ยวจะลำบาก
¡Alto! Quiero hablar contigo.
¡A vuestras posiciones!
อืมที่แอบตามนั้นไม่ได้แล้วต้องแอบเข้าจริงเลย โอเคไม่ฆ่าแล้ว เอามันเข้าก่อน อืม เพราะทางนี้น่าจะโอเคกว่าเว้ย เป็นไปเรื่อยเป็นไปเรื่อยเป็นไปเรื่อย นี่ เดี๋ยวลุงชี้ไปแล้วเว้ย โอ้
¡Lo veo directamente!
ตามแรกก็มาดิโอ้ มาได้เปล่า ชุดเรียบร้อย แล้วคอยดูว่าหมายตาย ไม่เป็นไรเนี่ย โดดฆ่าได้โดดฆ่าได้โดดฆ่าโดดโดด เรียบเรียบร้อย
You're done, Torres.
ทุยตัวปลอม
Christ.
แม่งเอ้ย
This again, eh?
อ๋อใช่ไปด่านตรงนี้มันเขาไปสู้ไอ้นี่เลยนี่หว่า
¡Quédate donde estás!
ดูกัน ลูกกระจอกก่อนลูกกระจอกกันอย่างแรกลูกกระจอกกัน
I can't score a hit like this. No man's immune to a pistol shot, I reckon.
ไอ้สัตว์เอ้ ย ยิงยิง
How about a gun?
ยิง ยิง รีโหลดแป๊บ เบรกเบรกเบรกครับเบรกเดี๋ยว
¡Listo para abrir fuego!
ยิง ยิงเรียบร้อย ยิงง่ายสุดนะครับอย่า
If you could speak, mate,
พยายามบู๊มาไอ้ที่นี่มันถึก
it would gladden me to hear your side. You humbled me once, and I took that hard lesson, and I bettered myself. Die, knowing that for all of our conflict, you helped make a soldier out of a scoundrel. Leave this life for a lasting peace, down among the dead.
หลบหนีดิครับอยู่ทำไมล่ะครับ ออกจากพื้นที่ ในบ้านลงในบ้านลงในบ้านลงในบ้านเร็วเข้าบ้าน โอ้โหเข้าฉากโอ้ยหล่อ พื้นที่ที่ว่าไหนพื้นที่ส่วนไหนวะมันแคบไปนะ ไอ้เย็ดเป็ด ไหนที่วับเรือใกล้ยังวะ วับเรือวับเรือ อย่าเฮ้ย บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอ้ วัชชา บ๊ายบาย ตุ๊บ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  โตเข้าไปดิ โอเคหนีพ้นแล้วนะครับเอาให้ไปไหนเนี่ย หมูให้ไปตั้งนู่นเลยเหรอ ปีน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 ฮึบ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  ไม่ได้ไม่ได้แอมบูล็อก โอ้โหปามันสิ เขาต้องมาดึงดึงนี่แอลซินแม่งลิงวะเนี่ย โดอย่างเดียวเลยกู โอเคฮะ
We got word Torres left the city. Who were you chasing?
That vial was labeled Torres, but held the blood of his second. Where's he gone?
Left port this morning, heading west along the coast.
The observatory.
Will we follow?
Send word to Atabai. We've cornered our man.
ใครจะเสียเอาคอมแบทไบบาร์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตรงนี้คุ้นๆเนาะ ผมผมว่าไปใกล้ๆกันแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเข้าไปเลย ไปว่าเดี๋ยวผมขอตัดคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ แล้วเจอ กันครับสวัสดี
What's this tourist doing looking for the observatory when you're holding the treasure yourself?
หลังจากดูคลิปเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์เพจนะครับเพจของพวกเราครับของผมดีเจคองและคุณคาสมานะครับคู่คู่แคสเกมมิ่งครับ แล้วก็อย่าลืมครับกดตามลิงก์นี้ครับลิงก์ของดีเจคองลิงก์ของผมนะครับช่องคุณคาสมาก็ยังไม่มีนะครับถ้าเกิดกดตามนี้ปุ๊บโปรดกดปุ่มสีแดงกด subscribe และกดติดตามไว้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้เราขอจากลาเพียงครับสวัสดีครับ